สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ ส่วนหนึ่งของชั้น หนึ่งของ สยามเซ็นเตอร์นะ สยามเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นที่ทำงานของผมเองนะครับ ชั้นหนึ่ง เห็นก็บอกว่ามี อุโมงค์ดอกไม้อะไรสวยงามมากเลยมาติดใหม่ ผมจะพาทุกๆคนก็ไปดู ว่ามันเป็นอุโมงค์อะไร
อ๋อทำโปสเตอร์ทำ artwork เหรอใช่
พื้นที่ชั้นหนึ่งก็ขายพวก เสื้อผ้าขายอะไรเยอะแยะหมดนะ ผมทำงานผมก็จะเดินตรวจงานอะไรประมาณนี้แหละ ร้านค้าผู้เช่าบ้าง ร้านค้าผู้เช่ามี เยอะแยะไปหมด เดี๋ยว จะพาท่านไปดูอุโมงค์นะฮะ ก็เป็นอุโมงค์ ที่เขาทำใหม่
ละลาย
ผมจะขึ้นบันไดไปเนี่ย บันไดจากนี่ชั้นหนึ่งไปชั้นสอง ขึ้นบันไดไปชั้นสอง ที่ชั้นสองนี่ก็จะมี ตู้ ATM วางอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นทางออกไปของ อาคารจอดรถ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ห้องน้ำผู้หญิง ซ้ายห้องน้ำผู้ชายขวา บางคนอาจจะไม่รู้ว่า สยามเซ็นเตอร์นี่ มีห้องน้ำอยู่ที่ไหนบ้าง ห้องน้ำก็อยู่ชั้นสองครับ มันก็อยู่ทางออกไปทาง car park อาคารจอดรถ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ อาคารจอดรถ ชั้นนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเป็นส่วนใหญ่นะ ร้านค้าเป็นร้านอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เป็นบูธที่พวกขายไอติมหรือว่าอะไรต่างๆ มีร้านอาหารที่เป็นอาหารญี่ปุ่น นะครับร้านอาหารญี่ปุ่น มันจะเป็นทางเชื่อม ของสยามเซ็นเตอร์ ทางเชื่อมนี้ก็จะเดินไปทะลุไปที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ มันก็จะผ่านร้านอาหาร ร้านญี่ปุ่น ร้านเฟอร์ตี้ออเดย์ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านยูสุ ร้านยูสุยูสุ เดินไปเรื่อยๆก็จะไปเจอเนี่ยข้างหน้าจะเป็นร้านชิลเลอร์ ชิลเลอร์ก็จะพวก ขายพวก สลัดปลาอะไรต่างๆไม่อั้นนะ139 บาทเนี่ย น่าสนใจนะเข้ามากินได้139 บาท สลัดบาร์ไม่อั้น หรือเป็นชุดใหญ่ชุดนี้ก็มี ราคาตามนี้ ร้านชิลเลอร์นะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีร้าน ทางชุดสึราเมง ทางชุดสึราเมง ชิลเลอร์จะอยู่ยาวมาอย่างนี้ ทางขวามือก็จะเป็น พาวแซก พาวแซก ก็จะมีพวกเมนูอาหารนี้ ท่านมารับด้วยได้มากมาย พาวแซกนะครับ นี่ของชิลเลอร์ชิลเลอร์ก็จะมีหลาย โปรโมชั่นนะครับชิลเลอร์ ไอ้ตรงหน้านี่ก็เป็นทางเชื่อมที่จะไปทาง สยามดิสคัฟเวอรี่ ที่เราจะมีอยู่อุโมงค์ ขวามือนี่ก็เป็นร้าน วาโกทางชุดวาโก ทางชุดวาโก ถ้าชอบอาหารญี่ปุ่นก็จะมาในโซนชั้นสองเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับมาได้มาเที่ยวได้ เนี่ย และ อุโมงค์สวยงามมาก ก็จะเป็น คนที่เข้าผ่านมาก็จะ มาถ่ายรูป ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะผ่านอุโมงค์ สวยงาม ส่วนมากคนก็มาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปอุโมงค์ตรงนี้นะ อันนี้ทำใหม่ น่าจะทำเป็นเมื่อวานนี้เสร็จเรียบร้อย นี่ โอ้ อุโมงค์ก็จะมาถึง สยามดิสคัฟเวอรี่ นะ สยามดิสคัฟเวอรี่นี่ก็จะเป็น ร้าน AI เมจิ
พี่อ่ะจริงๆพี่ก็สูง158แต่ว่าพี่ใส่
AI เมจิ ถ้าท่านจะลงไป ผ่านไปนั่นนะ ผ่านไปเรียกว่าอะไร ทางมาบุญครองออกทางเชื่อม วันสยามนะลงไปได้ก็ลงไปที่ชั้น M ชั้น M ก็จะมีทางออกไปทางวันสยามทางมาบุญครองนี้นะ ทางรถไฟฟ้า อันนั้นเดี๋ยวจะ พาเดินชมอีกทีหนึ่ง อันนี้คือที่สยามดีสนะมี ร้านเมจิ ก็หลายหลายร้าน มีที่ให้เดินเที่ยวมากมายสวยๆงามๆนั้นนะ ครับ อันนี้จะอยู่ชั้นสอง ชั้นสองของห้าง ด้านข้างก็จะเป็นที่มุมที่นั่งกินกาแฟ ครับลง ตัวนี้ก็จะเป็น ของ digital marketing นะครับเกี่ยวกับไป ขาย อุปกรณ์ เกี่ยวกับพวก อุปกรณ์ พวกโทรศัพท์พวกหูฟังพวก สื่อสารเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับ ก็มาแวะชมได้ แล้วก็เป็นร้านล็อบ ที่ขายพวกของมาจากญี่ปุ่น นี่ครับ โซน digital marketing อันนี้ก็จะอยู่ ชั้น 2สยามดิสคัฟเวอรี่ นะครับ หรือว่าท่านที่เขาไปเข้าห้องน้ำเข้ามาทางนี้ ข้างๆร้านล็อบนี่ เป็นทางที่ทะลุไปได้ ไปได้ ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วจะมีลิฟต์ขึ้นลงตรงนี้ด้วยนะ ลิฟต์ขึ้นลงตรงนี้ด้วยแล้วขึ้นไปชั้น G ชั้น M ชั้นต่างๆขึ้นได้หมดเลย คือสำหรับลูกค้าขึ้นตรงนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชาย ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำหญิง นะครับมันจะมีตู้ที่ กดเงินอยู่ตรงนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเดินทะลุออกมานี่นะเป็นทางเชื่อมอีกด้านหนึ่งจะออกไปคาร์พาร์คแต่ว่าจะเป็น ลงไปลิฟต์ ลิฟต์ service ลิฟต์สำหรับขนของใช้ขนของนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ได้ลงไป สำนักงานผมอยู่ข้างล่างชั้น B นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ